5 เคล็ดลับ วิธีสร้างบุญบารมี เพิ่มพลังให้กับชีวิตตัวเอง อานิสงส์สูงล้น ชีวิตมีแต่เจริญ เปิดโชคลาภ หนุนดวงชะตา เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คุณผู้ฟังทราบหรือไม่คะ ว่าบุญคือพลังงานบริสุทธิ์ชนิดหนึ่ง ที่เกิดขึ้นมาในใจทุกครั้ง เมื่อเราตั้งใจจะละชั่ว ตั้งใจทุ่มเททำความดี และตั้งใจกลั่นใจให้ใสเป็นแก้ว ใสเป็นเพชร ทำนองเดียวกับการที่เรากินอาหาร คือเมื่อเรากลืนข้าวเข้าไป ก็จะเกิดอาการย่อยขึ้นภายในตัว แล้วเกิดเป็นพลังงานขึ้นมาหล่อเลี้ยงร่างกายของเราให้เจริญเติบโต แต่ว่าพลังงานที่เกิดจากอาหาร กับพลังงานที่เกิดจากการตั้งใจละความชั่ว ทุ่มเททำความดี และกลั่นใจให้ใส ซึ่งท่านเรียกว่า บุญ เป็นพลังงานคนละรูปแบบกัน บุญมีอานุภาพพิเศษ ที่สำคัญคือสามารถชำระใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ ยิ่งกว่านั้น บุญที่ได้สั่งสมมาดีแล้ว ยังส่งผลที่ดีอีกมากมาย เช่น ไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐี เป็นพระราชา เป็นพระอรหันต์ เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตาม ย่อมเกิดจากบุญที่สร้างเอาไว้แล้วทั้งนั้น แม้กระทั่งขอทานก็ยังต้องมีบุญเลย ไม่อย่างนั้นคงไม่มีโอกาสเกิดเป็นคนกับเขาหรอก ป่านนี้คงเกิดเป็นหมู หมา กาไก่ไปแล้ว เพราะฉะนั้น ความสำเร็จ ความสมหวังที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกประการ ล้วนเป็นผลมาจากบุญทั้งสิ้น คุณผู้ฟังคะ วิธีเพิ่มพลังบุญ ทวีคูณให้กับชีวิต ที่สามารถทำได้ง่ายๆ ก็มีดังต่อไปนี้ 1. การเพิ่มพลังบุญ แบบไม่ต้องเสียเงิน แม้แต่บาทเดียวค่ะ เคล็ดวิชานี้เป็นของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ท่านสอนว่า เวลาตื่นเช้ามา ขณะล้างหน้า หรือดื่มน้ำ ให้ท่องว่า พุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตในวันใหม่ ก่อนกินข้าว ก็ให้นึกถวายข้าวแด่พระพุทธเจ้า ออกจากบ้าน เห็นคนอื่นเขากระทำความดี เป็นต้นว่า เห็นเขาใส่บาตรพระ จูงคนแก่ข้ามถนน ก็ให้นึกอนุโมทนากับเขาด้วย เห็นดอกไม้บูชาพระ วางขายอยู่ ก็ให้เอาจิต นึกอธิษฐาน ขอถวายดอกไม้เหล่านั้น เป็นเครื่องบูชาพระรัตนตรัย โดยระลึกว่า พุทธัสสะ ธัมมัสสะ สังฆัสสะ ปูเชมิ แล้วอย่าลืมอุทิศบุญให้พ่อค้า แม่ค้าดอกไม้เหล่านั้นด้วย เวลาไปไหนมาไหน เห็นไฟข้างทาง ก็ให้นึกน้อม ถวายไฟเหล่านั้น บูชาพระรัตนตรัย โดยระลึกว่า โอม อัคคีไฟฟ้า พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา 2. การเพิ่มพลังบุญด้วยเงินน้อย แต่ได้อานิสงส์ยิ่งใหญ่ คุณผู้ฟังคะ การสร้างบุญที่เป็นมหากุศล อาทิเช่น การสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ พระมหาเจดีย์ สร้างยอดฉัตร หรือสร้างศาสนสถานอื่นใดก็ตาม รวมถึงธรรมทานด้วย เพื่อลดวิบากกรรมหนักๆ สามารถทำได้ แม้แต่ผู้ที่มีเงินน้อย การทำบุญนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินมาก เหมือนที่หลายๆคนในปัจจุบันเข้าใจ และติดเป็นค่านิยมกัน การทำบุญทุกอย่างไม่ว่าจะบุญเล็ก บุญใหญ่ ให้ทำตามแต่กำลังของเราที่สามารถจะทำได้ และต้องไม่เดือดร้อนตัวเอง แม้แต่เงินสลึงเดียว ก็สามารถสร้างมหากุศลได้ ขอเพียงให้เงินนั้นบริสุทธิ์ ไม่ได้เบียดเบียนของใครมา และที่สำคัญ เจตนาตอนที่ทำต้องบริสุทธิ์ มีความยินดีในบุญที่ทำ เกิดความสุข และความอิ่มเอมใจ นั่นแหละ มหากุศลทั้งสิ้น แต่ถ้าไม่มีเงินจริงๆ ก็ยังสามารถสร้างมหากุศลได้ โดยการใช้แรงกาย แรงใจ ในการช่วยก่อสร้าง หรือแม้แต่การไปชักชวน ป่าวประกาศ ให้คนมาร่วมสร้างบุญ และขออนุโมทนาบุญ กับคนเหล่านั้นด้วยทุกครั้ง ก็จะได้บุญมากเช่นเดียวกัน อยู่ที่เจตนา และความตั้งใจเป็นที่ตั้ง สรุปสั้นๆว่า การทำบุญนั้น ไม่ว่าจะเป็นเงินเท่าใด ก็ได้บุญเช่นกันค่ะ ยิ่งการทำบุญใดๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อคนจำนวนมาก บุญนั้นก็จะมากขึ้นทวีคูณ ไม่มีวันหมด อาทิเช่น สังฆทาน สร้างโรงทาน วิหาร อุโบสถ ถนน เป็นต้น จนกว่าสิ่งก่อสร้าง หรือศาสนสถานนั้นๆ ที่ร่วมสร้างจะพังทลายไป 3. การสวดภาวนาให้ได้บุญมากขึ้น การสวดภาวนาคาถาศักดิ์สิทธิ์ หรือมนตราอันศักดิ์สิทธิ์ ถ้าได้ทำอย่างถูกวิธี จะเป็นการเพิ่มบุญให้กับตัวเอง เพราะพลังบุญ พลังอำนาจ ของพระคาถาและมนตรานั้น จะถูกดึงเข้าสู่ตัวผู้สวดด้วย เคล็ดวิธีมีอยู่ว่า โดยก่อนสวดนั้น เมื่อจิตเป็นสมาธิที่พร้อมจะสวดแล้ว ขอให้ตั้งจิตให้มั่น แล้วอุทิศบุญทั้งหมดที่ตนเคยทำมานั้น ส่งให้แด่ครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของคาถา หรือมนตรานั้นๆด้วย ซึ่งจะเป็นการเชื่อมบุญรูปแบบหนึ่ง และหลังจากนั้นก็อธิษฐาน ขอมีส่วนร่วมในบุญของท่าน และขอมีส่วนร่วมในบุญของผู้อื่น ที่ได้สวดคาถา และมนตราศักดิ์สิทธิ์นั้นด้วย เมื่อใดก็ตามที่มีคนอื่นสวด และกระทำเหมือนกับเรา เราก็จะได้บุญเพิ่มขึ้นด้วยทุกครั้งค่ะ 4. การทำบุญด้วยการต่อชีวิตสัตว์ให้ได้บุญมากขึ้น การทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์ หรือต่อชีวิตสัตว์นั้น หลายคนเรียกว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ ซึ่งก็แล้วแต่จิตจะพาไป แต่ในความเป็นจริงก็คือ เป็นการทำบุญใหญ่ เป็นการช่วยต่อชีวิต ต่อโชคชะตา ให้เวลากับสัตว์ที่กำลังจะถึงตาย ให้ได้มีชีวิตอีกครั้ง และเคล็ดลับสำคัญก็คือ ก่อนที่จะปล่อยสัตว์นั้นๆ เมื่อได้ซื้อมา หรือเจอณที่ใดก็ตาม ให้นำไปถวายกับพระสงฆ์เสียก่อน เพื่อเพิ่มบุญให้มากขึ้น เหตุเพราะว่าพระสงฆ์ที่รับนั้น ท่านบริสุทธิ์ และมีศีลมากกว่าเรา ท่านย่อมมีบุญมากกว่าเรา ยิ่งเป็นพระสงฆ์ที่มีเนื้อนาบุญมากแล้ว บุญนั้นจะเพิ่มเป็นหลายเท่า จากนั้นก็ขอผาติกรรมชำระหนี้สงฆ์ซื้อคืนมาจากท่าน ด้วยเงินเท่ากับจำนวนที่เราซื้อสัตว์นั้นๆมา วิธีนี้เป็นการเพิ่มบุญอีกเท่าตัว ได้ทั้งทำบุญต่อชีวิตสัตว์ และชำระหนี้สงฆ์ด้วย หลังจากนั้นก็ให้นำไปปล่อยในที่อันสมควร ส่วนอานิสงส์ของการทำบุญด้วยวิธีนี้ ถ้าใครที่ทำได้ตามนี้ บุญที่ได้จะเพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่า จากการที่ไปซื้อมาแล้ว ก็ไปปล่อยตามยถากรรม วิธีนี้ นอกจากได้บุญน้อยแล้ว แถมยังได้บาปกลับมาด้วย ดังนั้นจะทำบุญทั้งที ควรฉลาดในการทำบุญด้วยนะคะ 5. การทำสังฆทานให้ได้อานิสงส์บุญมากขึ้น การทำสังฆทานควรทำให้ครบทั้งปัจจัยสี่ มีอาหารคาวหวาน ผลไม้ น้ำ เครื่องนุ่งห่ม ผ้าไตรจีวร หรือผ้าขนหนูสีสุภาพ ยารักษาโรค และควรเพิ่มหนังสือธรรมะเข้าไปด้วย เพื่อให้จิตใจของเจ้ากรรมนายเวร ซึ่งในรสพระธรรม มีจิตใจที่เย็นสบาย พ้นทุกข์ เคล็ดลับสำคัญ เครื่องสังฆทาน และอาหารเหล่านี้ ก็ควรที่จะต้องไปถวายแด่พระสงฆ์ที่มีเนื้อนาบุญสูง แต่ถ้าหาไม่ได้ หรือไม่ทราบ ก็ให้เราตั้งจิตอธิษฐาน ถวายแด่พระพุทธเจ้าโดยตรง และพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ หรือครูบาอาจารย์ที่เรานับถือ เพื่อให้อานิสงส์ของบุญจะได้มากขึ้นทบทวี และหลังจากนั้นก็ให้อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย และควรกรวดน้ำหลังทำบุญทุกครั้ง เพื่อให้พระแม่ธรณี และเทพเทวาทั้งปวง ท่านเป็นพยานในการทำบุญครั้งนี้ คุณผู้ฟังคะ เมื่อท่านได้ทราบว่าทำบุญอะไรแล้ว ได้รับอานิสงส์ของการทำบุญเป็นอย่างไร ก็ขอให้เผยแผ่เป็นธรรมทานด้วยนะคะ เพราะเป็นการให้คนได้รู้ถึงอานิสงส์ของการทำบุญในแต่ละอย่าง จะได้จำสืบต่อกันไปอย่างถูกต้อง ดังนั้นการทำบุญอะไรก็ตาม เมื่อได้ทำบุญแล้ว ก็ได้รับผลบุญนั้นทันที กล่าวคือ ขณะที่ทำบุญนั้น สภาพจิตของเราตรงนั้นเป็นอย่างไร สุขใจไหม สบายใจไหม ภูมิใจไหม ตรงนี้ไม่ต้องถาม หวังว่าท่านที่เคยทำบุญมาแล้ว ก็จะตอบตนเองได้อย่างแจ่มแจ้งทีเดียวค่ะ เมื่อเราได้ทำบุญ ผลของการทำบุญจะให้อานิสงส์ไม่เหมือนกัน บุญบางอย่างก็ให้ผลโดยตรง แต่บุญบางอย่างก็ให้ผลโดยอ้อม ไม่ตรงทีเดียวค่ะ ในเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าอานิสงส์แห่งการทำบุญนั้นไม่เหมือนกัน และผลบุญที่เราได้ทำนั้น รอให้ผลอยู่ตลอดเวลา แก่ผู้ที่ได้ทำบุญไว้ ตราบเท่าที่ยังมีผลบุญอยู่ สำหรับผู้ที่ไม่ได้ทำบุญไว้ ถ้าไม่ประมาท ถึงแม้ไม่มีอะไรจะทำบุญ เพียงแต่เห็นคนอื่นเขาทำบุญ แล้วทำใจให้เลื่อมใส ก็เป็นอันได้ทำบุญเหมือนกัน บุญชนิดนี้เรียกว่า บุญด้านปัตตานุโมทนามัย บุญจากการอนุโมทนาบุญ ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาสาระดีๆ ที่ได้นำมาเผยแผ่ วันนี้ทางเราได้นำเรื่องราวธรรมะมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง ก็ถือว่าเราได้ร่วมสร้างบุญกันแล้วนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังที่บังเกิดจิตศรัทธาในการฟังเรื่องราวในครั้งนี้ หากท่านเห็นว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์ ก็ขอได้โปรด กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานด้วยนะคะ การให้ธรรมเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวงค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ